มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ความว่า เวลานั้น เมื่อพระเยซูเจ้า ตรัสพระวาจาทั้งหมดนี้ให้ประชาชนฟังจบแล้ว พระองค์เสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอุม ผู้รับใช้ของนายร้อยคนหนึ่งกำลังป่วยใกล้จะตาย นายรักเขามาก เมื่อนายร้อยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ พระเยซูเจ้า จึงส่งผู้อาวุโสบางคนของชาวยิวมาอ้อนวอนพระองค์ให้เสด็จไปช่วยชีวิตของผู้รับใช้ คนเหล่านั้นมาเฝ้าพระเยซู อ้อนวอนรบเร้าพระองค์ว่า นายร้อยผู้นี้สมควรที่ท่านจะช่วยเหลือ เพราะเขารักชนชาติของเรา และได้สร้างศาลาธรรมให้เรา พระเยซูเจ้าจึงเสด็จไปกับคนเหล่านั้น เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้จะถึงบ้าน นายร้อย ใช้เพื่อนบางคนไปทูลพระองค์ว่า พระเจ้าข้า อย่าลำบากไปเลย ข้าพเจ้าไม่สมควรจะให้พระองค์เสด็จเข้ามาในบ้านของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงไม่อาจเอื้อมที่จะออกมาพบพระองค์ แต่ขอพระองค์ตรัสเพียงคำเดียวผู้รับใช้ของข้าพเจ้าก็จะหายจากโรค ข้าพเจ้า เป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา แต่ยังมีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาด้วย ข้าพเจ้าบอกคนหนึ่งว่าไปเขาก็ไป บอกอีกคนหนึ่งว่ามาเขาก็มา ข้าพเจ้าบอกผู้รับใช้ว่าทำสิ่งนี้เขาก็ทำ เมื่อพระเยซูเจ้าทรงได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ทรงประหลาดพระทัย ทรงหันพระพักตร์ไปยังประชาชนที่ติดตาม พระองค์ตรัสว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า เรายังไม่เคยพบใครมีความเชื่อมากเช่นนี้ในอิสราเอลเลย เมื่อเพื่อนที่ถูกใช้มากลับไปถึงบ้าน ก็พบว่า ผู้รับใช้ผู้นั้น หายเป็นปกติแล้ว คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญลูกาในวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็น นายร้อย ทหารโรมันในยุคนั้น นายร้อยเป็นทหารโรมัน ที่มีหน้าที่รับผิดชอบทหาร100คน วันนี้เขาไม่ได้มาหาพระเยซูเจ้าในลักษณะเป็นทางเลือกสุดท้ายหรือ มาหาพระเยซูเจ้า ในลักษณะ ผู้ที่มีเวทมนต์ แต่วันนี้เขามาหาพระองค์เพราะเชื่อว่า พระเจ้าทรงส่งพระเยซูมา คุณผู้ฟังครับเห็นได้ชัดว่าวันนี้นายร้อยตระหนักว่าชาวยิว เป็นผู้ที่นำข่าว จากพระเจ้ามาถึงมนุษยชาติ มีบันทึกว่าเขารักชนชาตินี้ และได้สร้างศาลาธรรมให้ชาวยิวด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัว จึงเป็นธรรมดาที่เขาจะหันมาหาพระเยซูในยามเดือดร้อน ข้อคำถามจึงมีว่า เหตุใดนายร้อยจึงส่งชาวยิวอาวุโสบางคน มาหาพระเยซูแทนที่จะมาด้วยตนเอง นั่นก็เพราะว่า เขาตระหนักดีว่าชาวยิวชิงชังทหารโรมันในยุคนั้น เขาอาจจะไม่อยากเข้าไปขัดจังหวะ โดยเฉพาะในการประชุมของชาวยิว นอกจากนี้ในฐานะ ที่เป็นนายทหาร ทุกวันเขาจะแบ่งงานให้คนแต่ละกลุ่ม รับผิดชอบและ แต่ละวันก็จะส่งคนเหล่านี้ออกไปปฏิบัติงานออกไปปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นเขาจึงเลือกที่จะส่งข่าวสารให้พระเยซูให้พระองค์โดยวิธีนี้ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่8ข้อที่5ได้กล่าวถึงนายร้อยโรมันผู้นี้ว่า มาพบพระเยซูเจ้าด้วยตนเอง และจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่7ข้อที่3ก็กล่าวว่า เขาส่งชาวยิวอาวุโสมาทูล ขอร้องพระเยซูเจ้า และพระองค์ก็ติดต่อกับผู้ส่งข่าวก็เหมือนกับกำลังติดต่อกับนายร้อยนั่นเอง ท่านนักบุญมัทธิวนั้น บันทึกให้ ผู้อ่าน ซึ่งเป็นชาวยิวโดยเน้นข้อความเชื่อของนายร้อยผู้นี้ ส่วนท่านนักบุญลูกา มีความประสงค์ที่จะเน้นให้ผู้อ่านที่เป็นชาวต่างชาติได้เห็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายร้อยกับชาวยิวอาวุโส นายร้อยไม่จำเป็นต้องมาหาพระเยซูเจ้า และ มีความคาดหวังให้พระองค์เสด็จไปหาเขา เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ คนก็ทำตามคำสั่งของเขาอยู่แล้ว เช่นเดียวกันคุณผู้ฟังครับ พระเยซูเจ้าพระองค์ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่กับผู้ป่วยเพื่อรักษาโรคให้หาย วันนี้ความเชื่อของนายร้อยน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะ เขาเป็นคนต่างชาติ เขาเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการอบรม แต่เขา มารู้จักพระเยซูเจ้า ผู้เปี่ยมด้วยความรัก วันนี้พระเยซูเจ้า พระองค์ ได้ยินถ้อยคำ ของนายร้อยผู้นี้ ทรงประหลาดพระทัย หันพระพักไปยังประชาชนที่ติดตามพระองค์ตรัสว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า เรายังไม่เคยพบใคร มีความเชื่อมากเช่นนี้ในอิสราเอลเลย ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ